สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของนุ่นขายของออนไลน์นะคะ วันนี้นุ่นมากับ 2 สิ่งที่จะพาคุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะ ในการทำออนไลน์อยู่ในจักรวาลออนไลน์นะคะ ใครที่อยู่ในการทำออนไลน์ในโลกออนไลน์ แล้วรู้สึก มีความแบบ เครียดเหนื่อยท้อแล้วก็คิดคอนเทนต์ไม่ออก หรือเราไม่เหมาะกับทางด้านนี้ หรือยังไงทำไมแบบไม้เซลฟี่แบบพังบ่อยขนาดนี้ หรือว่าสวรรค์จะบอกว่าฉันไม่เหมาะกับสิ่งนี้หรือเปล่า บางคนก็จะมีปัญหารายวันนะคะ ถ้าใครที่ยังแบบจิตใจยังไม่ค่อยมั่นคง <laughs> ยังรู้สึกว่าเอ้ยจะเอาดีไม่เอาดีอะไรอย่างนี้ ก็จะแบบมีปัญหารายวันไปเรื่อยอะนั่นแหละปัญหาใหญ่เท่าบ้านเลยอะรู้สึกว่า มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะใครที่แบบมีอุปสรรคเยอะมากมาย ข้อที่1เนี่ยคือ เราต้องมองเห็นอนาคต เราต้องมองเห็น ความเป็นไปได้ก่อน ความเป็นไปได้ของการทำออนไลน์ คือเวลาที่คนเราเนี่ยมีความแบบรักโลภโกรธหลงอยู่ในตัว พอเราอะฝึกที่จะมองนะคะ ฝึกที่จะจินตนาการถึงความเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าคุณอะยังอยู่กับวันนี้พรุ่งนี้ยังอยู่กับแค่อาทิตย์หน้า ยังอยู่กับแค่เดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณเพิ่งมาทำอ่ะ คุณเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณบอกว่าฉันจะแบบไป1 ล้านแบบเหมือนคนอื่นที่เขาทำมา7 ปีแล้ว คุณบอกว่าเฮ้ยคุณจะแบบว่าไปคิดไปว่าแบบความอยากเนี่ยมหาศาลล้านเจ็ด <laughs> ความอยากเท่าบ้านนะคะ แต่ความพยายามเท่ามดอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่คุณแบบอยากมากเลยอยากมากแล้วคุณคิดสั้นไงอ่ะคุณคิดสั้นเกินไป คุณมองเห็นว่า2 เดือน 3 เดือนเดี๋ยวฉันลองมาทำดูไอออนไลน์เนี่ยว่ามันจะ work เหมือนที่เขาว่าหรือเปล่า แล้วคุณก็ทำแบบมั่นใจไม่มั่นใจ มั่นใจไม่มั่นใจ สลับกันไปแต่ละวันอย่างเงี้ย แล้วคุณก็คิดแค่ 3 เดือนอย่างนี้ความอยากกับความแบบพยายามมันต้องมีค่าเท่ากันนะคะ ไม่งั้นมันคือความโลภความโลภล้วนๆนะคะ คุณไม่อยากเป็นคนนั้น เพราะมันจะทำให้คุณทุกข์ใจอย่างหนักนะคะอ๋อพอคุณมองว่าแค่ คุณมองแค่ 3 เดือน คุณมองแค่ 1 ปี แค่เนี้ยแล้วคุณรู้อยู่ในจิตในใจเลยว่า คุณก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นตัวเองหรอกนะว่า3 เดือนเนี่ยฉันจะทำอะไรได้ดีขึ้นไหม คุณจะไลฟ์สดเก่งขึ้นไหมภายใน 3 เดือน หรือว่าคุณจะแบบว่าหาเงินล้านได้ภายใน 3 เดือนอ่ะ คุณรู้ตัวว่าคุณไม่มั่นใจใช่ไหม <laughs> คุณรู้ตัวว่าคุณไม่มั่นใจกับความคิดของตัวเองอ่ะ มันดูมีความเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเวลาที่เราทำออนไลน์เนี่ย เราต้องมองให้ไกล ต้องมีจินตนาการที่มันแบบล้ำไปกว่านั้นนะคะ คุณอย่ามองแค่ ปีหนึ่งคุณอย่ามองแค่3เดือนอย่างเงี้ยมองแค่วันนี้พรุ่งนี้ว่าคุณจะได้อะไรนะคะคุณมองสั้นเกินไปแล้วมันจะทำให้คุณเครียดมันเหมือนทำให้คุณแบบอยู่ในรูเนี่ยทั้งที่โลกมันกว้างใหญ่มากกว่านั้นอะโลกมีเวลามีสิ่งทรัพยากรมากกว่านั้นแต่คุณมองแค่เนี้ยคุณมองแค่ตัวของคุณเองมองแค่วันนี้พรุ่งนี้อย่างเงี้ยมันทำให้แบบวิสัยทัศน์อะมันแคบไปอ่ะคุณต้องลองคิดใหม่คุณต้องลองคิดใหม่ว่าพอคุณมีความเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมถ้าคุณเชื่อว่าปีหนึ่งคุณทำไม่ได้หรอกล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นอ่ะถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นคุณลองคิดว่าให้มันเป็นไปได้ได้ไหมคุณลองคิดว่าทำยังไงให้มันเป็นไปได้ ถ้าคุณคิดว่า3ปีอ่ะคุณให้เวลาคนคนนี้3ปีอ่ะในการพัฒนาตัวเองในการฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกนั่นไลฟ์สดทำคลิปบ้าบอคอไหแตกอะไรในออนไลน์ไปคุณอยู่กับมันแบบ3ปีคุณคิดว่า มันจะดีขึ้นไหม มันจะดีขึ้นไหมมันเริ่มเห็นแสงสว่างปะเริ่มเห็นแสงสว่างไหมว่ามันมีความเป็นไปได้บางอย่างนะคือแบบถ้าฉันทำไป3ปีอะ ยังไงผู้ติดตามก็ต้องมากขึ้นคุณจะอยู่เท่าเดิมเหรอคุณจะอยู่50คนเหมือนเดิมไหม3ปีคุณทำคอนเทนต์ทุกวันเลยคุณไลฟ์สดทุกวันให้ประโยชน์ผู้คนทุกวันถามว่าคุณจะมีคนติดตามแค่เท่าเดิมไหมถ้าคุณค่าของคุณอะโอ้โหไปเป็นร้อยเป็นพันอย่างเงี้ยคุณแบบมีอะไรจะให้คนอะคุณมีอะไรมากกว่านั้นอะพอคุณทำคุณค่าของคุณให้มากอะโอ้3ปีอะมันเริ่มเห็นแบบแสงสว่างแล้วว่า3ปีเนี่ยเริ่มมีคนรู้จักและเริ่มมีคนรู้จักแล้วบางคนอยู่กับเรามาตั้งแต่เพจเปิดตั้งแต่ปีแรก <laughs> เขาเห็นแล้วว่าฉันทำไป3ปีเนี่ยโอ้โหฉันเห็นความแบบพยายามของอีนี่ <laughs> ฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าคนเรามันสามารถเก่งขึ้นได้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณทำให้คนเห็นนะว่าคุณเปลี่ยนไปได้อะคุณดีขึ้นได้นี่มันเป็นแรงบันดาลใจมันเป็นแบบว่าเฮ้ยฉันนึกว่าฉันเป็นนางเอกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยพอมีคนมาดูคุณอะตั้งแต่ว่าวันแรกที่คุณเปิดเพจอะแล้วเขาอยู่กับคุณไปอะ3ปีอะถามว่าเขาเชื่อใจคุณไหมเขาเชื่อใจคุณมากขึ้นไหม3ปีคุณมาทุกวี่ทุกวันมันต้องเชื่อใจขึ้นมากมากมากขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมแล้วถามว่าพอคนเชื่อใจคุณแล้วเนี่ยเขาเห็นคุณเหมือนเป็นน้องสาวคนหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเห็นนุ่นเป็นน้องสาวคนหนึ่งทั้งที่แบบเราไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนใช่ไหมคะครูกันแล้วก็ครูกิกกี้แต่ว่าคุณก็เห็นว่านุ่นเป็นน้องสาวคนหนึ่งที่แบบแกดูมีความพยายามนะ <laughs> แกดูแบบอะไรยังไง ถึงไม่มีคนดูแกแกก็ทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูแบบดูสู้ทนดูอดทนถึกทนอะไรอย่างงี้เริ่มเห็นว่า ก็น่าสงสารนะบางทีอ่ะก็อาจจะสนับสนุนสักหน่อยไหมติดตามเขามา3ปีแล้วเนี่ยคือคุณได้รับประโยชน์อะไรบางอย่างได้รับข้อคิดอะไรบางอย่างแล้วคุณก็คือคิดว่าอ่ะช่วยเขาหน่อยละกันสนับสนุนเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อยากจะช่วยเขามันก็กลายเป็นความเป็นไปได้แล้วไงว่าคนจะซื้อของคุณอะถ้าคุณทำไป3ปีแต่ถ้าคุณคิดว่า3ปีอะยังน้อยอะ แค่3ปีเนี้ยนะ คือบางคนไม่มีความมั่นใจเลย จากคนที่ไม่มีความมั่นใจอะไรเลยนะคะ แล้วคิดว่า3 ปีฉันยังคิดว่าฉันยังไม่ได้หรอก ใครจะไปทำได้ล่ะอะไรอย่างงี้3 ปียังไม่ได้หรอกอ่ะ5 ปีไปเลย5 ปี คุณคิดว่า5 ปีเนี่ย คุณพยายามทำคลิปทำไลฟ์เนี่ย คุณคิดว่ามันจะดีขึ้นไหม คิดว่าคนจะรู้จักคุณมากขึ้นไหม คนที่อยู่ตามอุดรธานีอยู่ตามแบบศรีสะเกษบางทีเขาไปเจอไลฟ์คุณโดยที่ไม่รู้ตัว <laughs> Facebook ส่งไลฟ์คุณให้เขาดูโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วคุณคิดว่าพอแบบคนเริ่มรู้จักคุณ คนเริ่มติดตามคุณเนี่ย คุณมีโอกาสไหม5 ปีอ่ะ ใช้เวลาในการแบบสร้างตัวเอง5 ปี คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหม เริ่มเป็นไปได้ไหม คุณต้องเห็นความเป็นไปได้นี้ มองเห็นความเป็นไปได้แล้วคุณจะไม่เหนื่อยกับการทำในปัจจุบันนี้เพราะว่าคุณรู้ไงว่าถ้าคุณทำสิ่งเนี้ยมันดีกับในอนาคตของคุณแน่ๆ หรือว่าถ้าใครคิดว่า5 ปีมันน้อยไป10 ปีไปเลยเป็นไงล่ะคะ10 ปี คุณกล้าเดิมพัน10 ปีไหม10 ปีอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะบางคนอ่ะ ใช้ชีวิตแบบเลื่อยเปื่อย แล้วก็คิดว่าบางทีเราไม่ได้มีฝันอะไรแน่นอนอ่ะ คือเราก็ไม่ได้มีอะไรที่อยากทำเป็นจริงเป็นจังอ่ะ แล้วทำไมหรอ ทำไม10 ปี ฉันจะพยายามไม่ได้ แล้ว10 ปีเนี่ย คุณคิดว่าทำแบบนี้ไป10 ปี คุณจะเก่งขึ้นมากแค่ไหน คุณจะเฉิดฉายมากแค่ไหนอ่ะ คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นไหม จากวันแรกที่คุณแบบ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มือคือแบบจักรแลเปียกแล้วหนึ่ง อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าคุณทำไป10 ปี โอ้โห เฉิดฉายและมันเป็นไปได้เลยอ่ะ คือคุณเห็นความเป็นไปได้นั้นไหม ถ้าเห็นความเป็นไปได้กด1นะคะ นุ่นอยากให้ทุกคนเห็นความเป็นไปได้แล้วคุณจะไม่เหนื่อยกับวันนี้ คุณจะไม่เห็นแค่อุปสรรคที่มันบังตาคุณอยู่แบบเป็นบ้านอ่ะ คุณจะไม่เห็นว่ามันเหนื่อยอ่ะ เพราะคุณเห็นไงถึงความเป็นไปได้ว่าคุณจะดีขึ้นกว่านี้อ่ะ แค่เห็นความเป็นไปได้อ่ะ ชีวิตมันก็สว่างขึ้นแล้วนะคะ อย่าจมปักจมทุกข์อยู่กับอีวันนี้ที่มันยังไม่ดีพอสักที จริงๆคุณก็ดีแล้วนะ ถ้าคุณแค่แบบลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างอ่ะ ถือว่าคุณดีขึ้นแล้ววันเนี้ย คุณเคยชมไหม เธอเก่ง <laughs> เธอเก่งมากนนนวันนี้ทำได้ดี แล้วตัวตนในใจเราก็จะรู้สึกแบบว่ามีความสุข ตัวตนข้างในเราก็เหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งที่ต้องการความรัก เราก็ต้องแบบชมบ้างอะไรบ้าง หลอกล่อมันไปให้มันทำนะคะ ให้ทำเพื่ออะไร ถ้าทำเพื่อตัวของเราเองไม่ใช่หรอ ทำเพื่อตัวของเราเอง แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เราคนเดียวด้วย มันก็แบบรวมถึงว่าเราได้ช่วยคนอื่นด้วยไง เพราะว่า พอเราทำคอนเทนต์อะเราก็คือเอาประโยชน์มาให้คนอื่น เราก็เอาสาระน่ารู้มาให้คนอื่นด้วย เดิมพันไปเลยอีก5 ปี 10 ปี ยอมที่จะไม่มีใครสนใจ ยอมที่จะแบบกินแกลบ ยอมไหมยอมกินแกลบไหมยอมที่จะแบบไม่ออกไปเที่ยว <laughs> คุณยอมไหมคุณกล้าเดิมพันไหมว่า10 ปีถ้าคุณพยายามคุณจะชีวิตคุณจะดีขึ้นได้มากกว่านี้ มันจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้แน่ๆคุณเห็นแล้วไงเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นั้น <laughs> เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั้นนะคะข้อที่2นะคะข้อที่2เลยก็คือเป็นเรื่องที่กระด้างกระเดื่องอยู่พอประมาณนะคะมันก็คือการ รักตัวเองให้มากพอ <laughs> รักตัวเองให้มากพอนุ่นเรียนที่แบบสังคมอะไรอย่างนี้มาใช่ไหมคะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยรัฐบาลได้โปรดอย่าเซ็นเซอร์นะคะนุ่นไม่ได้จะด่าอะไรรัฐบาลทั้งนั้นนะแค่จะบอกว่าแต่ละสังคมเนี่ยเขาจะมีการที่แบบจัดสรรทรัพยากรธรรมชาตินะคะแล้วเขาก็จะอยากให้คุณทำงานที่ประเทศเขาตอนนั้นต้องการแต่ถามว่าคุณมีความสุขไหมที่คุณทำสิ่งนั้นน่ะ ถามว่าเขาสนใจหรอว่าคุณมีความสุขกับสิ่งที่ทำไหมอ่ะเขาสนใจไหมว่า10 ปีข้างหน้าชีวิตคุณจะดีขึ้นไหม ถามว่ารัฐบาลสนใจไหมว่ามันก็เป็นรายบุคคลมากรัฐบาลไม่ว่างขนาดที่จะมาสนใจแบบ คนตัวน้อยๆคนนึงอ่ะรัฐบาลไม่ได้ว่างขนาดนั้นคือนายกรัฐมนตรีก็มีงานของเขาอ่ะ คุณจะแบบรอให้คนอื่นมารักคุณรอให้คนอื่นมาบอกคุณว่าต้องทำอะไรรอให้คนอื่นแบบอ่ะรอไปเหอะรอไปจนตายยังแบบอาจจะไม่มีเลยนะคะคุณยืนแบบเป็นขอทานอยู่อย่างเงี้ยทั้งชีวิตรอคนมาช่วยชีวิตคุณน่ะ คุณจะรอทำไมรอให้คนอื่นมาให้ไอเดียดีๆไอเดียเจ๋งๆกับคุณอย่างเงี้ยคุณจะรอทำไมทำไมคุณไม่ไปหาเองคุณมีแขนมีขาคุณสามารถเดินไปหาไอเดียได้นี่แต่ไอเดียไม่เดินมาหาคุณแน่นอนนะคะไอเดียอยู่ในหนังสืออยู่ในอินเทอร์เน็ตมันไม่เดินมาหาคุณแต่ว่าถ้าคุณเดินไปหามันน่ะ มันมีทางมีโอกาสเป็นไปได้มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งแบบบางทีเนี่ยพ่อแม่ถามว่าเขารักเราไหมอ่ะเขาก็รักนะแล้วแบบพ่อแม่บางคนรักลูกมากอะไรอย่างเงี้ยรักลูกมากอยากจะแบบว่าให้คือวางแผนชีวิตให้ลูกแล้วแหละวางไว้ ดูหนูไปทางนี้นะอีก5 ปีหนูรวยแน่ถ้าหนูทำบริษัทนี้ถ้าหนูทำธุรกิจนี้รวยแน่นอนอะไรเงี้ยพ่อแม่รักเรานะพ่อแม่แบบบางคนอะ รักแล้วแถมมีเวลาให้ด้วยคิดแทนอะไรแทนทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างที่คนคนนึงอาจจะทำให้แบบอีกคนนึงได้แล้วเนี่ยแต่ถามว่าถ้าอีลูกเนี่ย อีลูกแบบไปนั่งที่ออฟฟิศเฉยๆไม่ทำอะไร <laughs> ถามว่า อีลูกจะประสบความสำเร็จไหม มันไม่ได้นะถึงพ่อแม่จะรักเรามากแค่ไหนเขาไม่มีทางที่จะมาทำแทนเราได้อะเขาไม่ใช่เราไงเขาไม่สามารถแบบสิงสถิตอยู่ในกายฉันแล้วก็เอาแบบเอาร่างฉันไปพัฒนาได้เอาร่างฉันไปแบบทำมาหากินได้อะไม่สามารถเอาคุณสมบัติที่พ่อแม่มีอะโยนไปให้ลูกอย่างเงี้ยแบบไม่ได้อะคือ คือชีวิตใครมันก็ชีวิตมันนะคะ คุณก็คือต้องทำของคุณเองขนาดพ่อแม่แบบคิดให้แล้วเนี่ย มันยังต้องมีคุณที่ทำไง ถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำชีวิตนี้เป็นของใครกันแน่ใช่ไหมเป็นของพ่อแม่หรือเปล่า แล้วพ่อแม่เขาไม่มีชีวิตของเขาหรือไงเขาก็ต้องมีชีวิตของเขา เขาก็มีงานมีการทำเนาะ จะให้เขามาคิดแทน ให้เขามาทำแทนทุกอย่างอ่ะ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ดังนั้นอ่ะเราอ่ะต้องคิดแทนตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองมากพอใช่ไหม เราจะคิดแทนตัวเองแล้วว่า อะไรที่มันดีกับชีวิตเราจริง ๆ อะไรที่มันแบบ มันทำให้เรามีความสุขกับชีวิต อะไรที่เป็นชีวิตในฝันของเรา เราก็คิดได้นี่ มีสมองนี่ <laughs> ถ้าใครยังไม่สมองเสื่อมไปก่อนนะคะ จินตนาการไปสิ หรือเราก็ลองได้นี่ บางคนยังงงๆกับชีวิตอยู่ว่าเอาไงดี เอาไงต่อดีอย่างเงี้ย เราก็ลองได้นี่ คือคุณก็ไม่รู้อยู่แล้วคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณลองทำมันก็ไม่เสียหาย <laughs> คุณอยากลองทำอะไรที่คุณอยากทำอ่ะ ก็ลองดู แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบบางทีลองทำสิ่งที่เรากลัวมาตลอดชีวิตนะคะ คือนุ่นอ่ะเป็นคนที่แบบออกกำลังกายใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบจะแบบไม่ชอบออกกำลังกายตรงตูด ไม่ชอบออกกำลังกายช่วงตูด แล้วแบบว่าเราก็แบบบ่นกับตัวเองมาตลอดว่าแบบทำไมฉันตูดใหญ่ทำไมแบบไม่ลดสักทีอะไรเงี้ย คือขนาดกินข้าวดีก็ยังแบบตูดใหญ่เหมือนเดิม แต่ล่าสุดเนี่ยก็เราก็ลองเปิดใจดูนะคะ เปิดใจไปออกกำลังกายตูดก็รู้สึกว่ามันดูกระชับขึ้นนะ <laughs> อย่างเงี้ย แบบลองทำในสิ่งที่เรากลัวดูอ่ะ บางทีมันทำให้ชีวิตแบบมีสีสันทำให้เรารู้สึกแบบมันสนุกกับชีวิตมากขึ้นนะคะ ลองทำในสิ่งที่เรากลัว ทุกคนก็จะแบบอยากหนีใช่ไหมอยากหนีหรือรังเกียจสิ่งที่เรากลัว ชีวิตเราอ่ะก็ชีวิตของเรา เราจะทำอะไรเราก็ทำได้นี่ ลองทำในสิ่งที่เรากลัววันละ5 นาที มันทำให้เราเติบโตได้อะมันก็ดีไม่ใช่หรอ ดีกว่าเราอยู่กับที่เดิมอะในขณะที่ทุกคนแบบเปลี่ยนไปแล้วอะเราไม่อยากแบบเติบโตไปพร้อมกับเพื่อนๆหรอ <laughs> อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่นุ่นคิดเอง <laughs> ว่านุ่นก็อยากเติบโตไปกับสังคม เติบโตไปกับเพื่อนฝูง บางทีมันก็ดูเหมือนว่าเป็นการเห็นแก่ตัวหรือเปล่าที่เราดูรักตัวเองมากเกินไป แต่ว่าการรักตัวเองเนี่ยลองมาคิดแบบคร่าวๆเนาะว่าสมมติว่าประเทศไทยมีคนอยู่ 60 ล้านคนใช่ไหมแล้วเรารักตัวเองเราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอะจาก 50% เป็น 90% ถามว่าถัวเฉลี่ยห้องเรียนประเทศไทยเนี่ยประเทศมันดีขึ้นไหมถ้ามีคนที่พัฒนามากขึ้นอะแล้วอย่างนี้มันถือว่าเราเห็นแก่ตัวเหรอที่เราช่วยประเทศให้มันดีขึ้นน่ะเราช่วยให้คนบางคนเขาคิดอะไรบางอย่างได้ทำให้เขารู้สึกมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นเนี่ยเราเห็นแก่ตัวไหมที่เราออกมาแชร์ประสบการณ์ นี่คือการเห็นแก่ตัวหรือเปล่าการรักตัวเองจริงๆก็คืออะไรคือการรักคนอื่นถ้าเราอยากได้รับความรักเราอยากได้เงินเราก็ต้องทำตัวมีคุณค่าเราก็ต้องรู้จักให้คนอื่นก่อนให้เป็นนะคะให้คนอื่นโดยที่แบบ ไม่ได้หวังมากอะ โดยที่จิตใจก็คือฝึกให้มีความบริสุทธิ์ไม่ใช่แบบให้เพราะว่าแบบฉันจะขายของอะไรอย่างเงี้ยแบบคือคนอื่นจะสัมผัสถึงความแบบ ได้นะคะผมมาอื้มอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบว่าขายเยอะไปอ่ะ <laughs> ขายเยอะไปอ่ะแล้วแบบคุณค่ามีอยู่เท่านี้ขายไปแบบเท่าบ้านแล้วอ่ะคือการรักตัวเองมันก็คือการรักคนอื่นอ่ะมันคือสิ่งเดียวกันที่งงๆนะคะแต่มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนั่นแหละมันไม่ใช่การแค่เราปรนเปรอตัวเองซื้อของแพงคือถ้ามีตังก็ซื้อได้ <laughs> ไม่ได้บอกว่าผิดอะไรนะคะคือมันก็ซื้อได้นะแชร์นงแชร์แนวอะไรก็ซื้อไปนะคะถ้าเรามีเงินแล้วเราพอใจแล้วเราแบบไม่ทำให้ตัวเองลำบากอะ แต่ว่าการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวเพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนที่เรารักใช่ไหมเราก็อยากจะให้เพื่อนของเราได้สิ่งที่ดีที่สุดอยากให้เพื่อนของเราได้ผู้ที่ดีที่สุดอยากให้เพื่อนของเราได้แบบมีชีวิตที่ดีไม่ใช่หรอแล้วถ้าสมมติว่าเราแบบรักตัวเองเราไม่อยากให้ตัวเองดีขึ้นหรอไม่อยากให้ตัวเองแบบดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างหรอต้องคิดกลับกันเพราะว่าบางทีเราไม่ได้คิดว่าฉันรักตัวเองคือไม่ได้มีความโรแมนติกขนาดนั้นแต่แบบเราก็รักเพื่อนเรานี่เราอยากให้เพื่อนเราได้อะไรอ่ะเราอยากให้เพื่อนเรามีคุณสมบัติที่ดีเพื่อที่เขาจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตไหมเป็นคนที่มีความอดทนมากขึ้นมีความสม่ำเสมอมีวินัยกับตัวเองเพื่อให้เขาได้พัฒนาแล้วเติบโตเป็นสิ่งที่เขาแบบต้องการสิ่งที่แบบ มันทำให้ชีวิตเขามันดีอ่ะมันก็คือดีอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันขัดแย้งกันเข้าใจใช่ไหมว่ามันต้องรักตัวเองให้มากพอแบบมากกว่าการที่แบบว่าจะไปฟังคนอื่นพูดว่าแบบคิดว่าอันนี้มันบ้าบออะไรอย่างเงี้ยแบบอีนี่มันบ้าหรือเปล่ามันมาทำอะไรก็ไม่รู้มันไม่ใช่ไงเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตเรานี่มันเป็นสิ่งที่เราทำได้นี่เราก็ทำไปแล้วอีกอย่างหนึ่งของการรักตัวเองแถมนิดหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้นุ่นฟังมาจากคุณลุยส์เฮนะที่เขาเป็นคนที่แบบพูดเกี่ยวกับเรื่องการรักตัวเองแบบเยอะมากแล้วก็พูดได้ดีมากเนาะเขาก็บอกว่าการรักตัวเองคือการที่เราหยุด การวิจารณ์ตัวเอง หยุดวิจารณ์ตัวเองก่อนแล้วค่อยหยุดวิจารณ์คนอื่นมันจะทำให้สมองเราเนี่ย มีพื้นที่ในการสร้างสรรค์ชีวิตมากขึ้น <laughs> พื้นที่ในการสร้างสรรค์หนังชีวิตซีรีส์ของเรานะคะมากขึ้นเวลาที่เราหยุดที่จะแบบเฮ้อเราไม่สวยเลยเราทำไม่ได้หรอกเรา อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราหยุดตรงนั้นได้อะจับความคิดของเราหยุดแล้วก็เอาเวลาที่เหลือหรือเอาสมองที่เหลือจากการที่แบบเริ่มทำให้แรมว่างอะแหละไปเอาไปสร้างสรรค์ชีวิตของเราหยุดวิจารณ์ตัวเองแล้วก็หยุดวิจารณ์คนอื่น เพราะว่าอะไรบางทีเราวิจารณ์คนอื่นเงี้ยเราก็เหมือนการวิจารณ์ตัวเองอะจริงๆสิ่งที่เราพูดกับคนอื่นอะเป็นสิ่งที่เราอยากบอกกับตัวเราเองยิ่งเราพูดแรงมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเราโกรธตัวเองอะเหมือนเราโกรธตัวเองแต่เราไปด่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยชีวิตมันก็งงเหมือนกันเนาะมันก็เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> นุ่นก็จะสรุป2สิ่งที่จะพาคุณก้าวข้ามทุกอุปสรรคนะ1ก็คือการมองเห็นอนาคตนะคุณต้องมองเห็นอนาคตมองเห็น10ปีข้างหน้ามองเห็นความเป็นไปได้ว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้ผ่านไป10ปีแล้วเนี่ยโอ้โห คุณจะล้ำเลิศมากกว่านี้ไหมจะเฉิดฉายมากกว่านี้ไหม จะมีคนติดตามเยอะจะมีคนเชื่อใจคุณมากขึ้นจะมีคนที่พร้อมจะให้โอกาสคุณเลยอะแบบโอกาสนี่คือไหลมาจากทุกทางอะถึงแม้ตอนนี้อาจจะแบบโอ้โหมองหาอะไร <laughs> ไม่มีนะคะแต่คุณต้องให้โอกาสตัวเองก่อนให้โอกาสตัวเองได้พัฒนาแล้วพอคุณแบบรักตัวเองให้ตัวเองทำพัฒนาทุกวันมากพออย่างเงี้ย วันนั้นน่ะจะมีคนมากมายที่จะบอกว่าอยากทำบ้างทำยังไงหรอสอนหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นเราเป็นไอดอลหรือว่าเขาอาจจะแบบจ้างงานเราให้แบบไปถ่ายนู่นถ่ายนี่มันก็มีความเป็นไปได้ไงถ้าเรามีศักยภาพแล้วไงเพราะคนเราอ่ะจะได้สิ่งที่เราควรค่าแล้วสิ่งที่เราคู่ควรไม่ใช่สิ่งที่เราอยาก <laughs> ถ้าเราอยากอย่างเดียวแต่เราไม่คู่ควรอ่ะเราอยากแบบอยากได้เงินล้านแต่แบบทำอะไรหรอวันๆอ๋อดูซีรีส์ใน Netflix ค่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นอ่ะอย่างเงี้ยคุณคู่ควรไหมความสำเร็จอ่ะมันก็จะอยู่กับคนที่คู่ควรมันไม่อยู่กับคนที่ไม่พยายามไม่แบบทำอะไรเลยมันไม่มีทางที่ไปทางนั้นนะคะเพราะว่ามันจะเปลืองความสำเร็จเขาแบบเขาจะรู้สึกเปลืองตัวนะเขาจะไม่มาหาคุณง่ายๆหรอก แต่คุณแบบคุณให้โอกาสตัวเองได้คุณมองเห็นได้ เวลาท้อเนี่ยมองไปเลยไม่ต้องมองว่าอีตอนเนี้ยเป็นยังไงมอง10ปีข้างหน้าเป็นยังไงคุณเห็นแล้ว10ปีข้างหน้าชีวิตก็ดีนี่นา คุณอยู่ในความภาพฝัน <laughs> คุณอยู่ในภาพฝันนะคะแล้วก็ข้อที่2เนี่ยก็คือรักตัวเองให้มากพอคุณไม่ต้องรอให้ใครมารักคุณหรอกไม่ต้องรอให้พ่อแม่มาบอกว่าต้องทำอะไรไม่ต้องรอให้รัฐบาลแบบเยียวยา <laughs> คุณรออะไรอยู่เนี่ยคุณคิดว่ารัฐบาลเขาจะว่างมาแบบอัปเกรดชีวิตให้คุณหรือไงเขาว่างขนาดนั้นไหมเขาก็มีงานล้นมือแล้วพ่อแม่ก็มีงานล้นมือเขาก็ต้องคิดทุกคนอะคิดแต่เรื่องของตัวเองนั่นแหละ ดังนั้นคุณก็คิดแต่เรื่องของคุณเถอะคิดว่าสมองเนี่ยจะเอาไปใช้ยังไงบ้างอีหูอีตาอะไรที่แบบพ่อแม่ให้มา32เนี่ย คุณเดินไปเนี่ยคุณสามารถเอาไม้เซลฟี่ไปถือแล้วถ่ายคอนเทนต์ได้ไหม สร้างมูลค่าให้ตัวเองในโลกออนไลน์ในจักรวาลออนไลน์ก็ได้นี่ทำไมไม่ทำในสิ่งที่เรารู้ว่ามันดีกับเราอ่ะจริงๆเอาที่เรามีความสุขด้วยนะไม่ใช่ไปฟังคนอื่นมาคือต้องคิดนิดนึง <laughs> คิดนิดนึงแล้วค่อยทำนะคะคิดนิดนึงว่าอันเนี้ยมันดีกับเราแน่ๆฉันรู้ว่าอีก5ปี10ปีเนี่ยมันก็ทำให้น่าจะทำให้ฉันแบบชีวิตดีขึ้นนะถึงแม้ว่าบางทีคุณอาจจะแบบขายไม่ค่อยได้แต่ว่ายังไงแต่คุณได้พัฒนาอะไรไปเยอะแล้วอะในจิตในใจคุณสมบัติที่อยู่ในตัวมันก็พัฒนาไปแล้วไง อ่านหนังสือไปไม่รู้กี่เล่มแล้วจากการที่แบบมาทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะนั่นแหละมันก็ดีแล้วนี่ดีกว่านั่งนั่งนอนนอนดีกว่ารอให้ใครมาช่วยชีวิตเหรอรอให้ประเทศไทยหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของเราเองเพราะว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตของเราพ่อแม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่แบบทำของเราเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สวยเลยทีนี้ สวยแล้วนะคะ สวยแล้ว มงต้องลงแล้วนะคะครูกิกกี้ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะ มันคือการช่วยประเทศชาติอยู่ตอนนี้ นี่ไลฟ์สดนี้ช่วยประเทศชาติ <laughs> ช่วยให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นน่ะ จริงๆรัฐบาลน่ะ คืออะไรเขาก็พยายามช่วยคนอื่นนั่นแหละ คือทุกคนน่ะก็พยายามช่วยแต่ถามว่าเขาช่วยหมดไหมล่ะ เขาช่วยหมดได้ทุกคนไหม มันไม่ ถ้าคุณไม่พยายามเองอ่ะ คุณก็ทำได้นี่ คือคุณมีแขนมีขาเท่ารัฐบาลเลย <laughs> รัฐบาลเขามี3ขาหรือยังไง ทำไมต้องรอให้เขามาช่วยทั้งที่เราก็ บ้านก็มีอินเทอร์เน็ตนี่ หาข้อมูลได้ปะ ก็ไม่หา <laughs> อยู่เฉยๆรอคนมาช่วยอย่างเงี้ยเหรอ นั่งไถ TikTok ไปเรื่อย ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม <laughs> อย่างนี้มันก็ชีวิตก็มันก็ไม่ได้ไปไหนแน่นอนอ่ะ มันไม่ได้ไปไหนแน่นอนนะคะ อย่าไปหวังมากอ่ะ ถ้าคุณจะใช้ชีวิตอย่างนี้คุณก็สบายวันนี้ แต่ว่าวันหน้าคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะสบายหรือเปล่า คุณก็ต้องลุ้นเอา หรือถ้าคุณแบบมีเงินหนาลงทุนไป อันนั้นก็เรื่องของคุณ อันนั้นก็เป็นไปได้ อันนั้นก็คือมีความเป็นไปได้ แต่ถ้าบางคนแบบมันไม่มีทุนอ่ะ คุณก็ใช้สิ่งที่คุณมีนั่นแหละ ให้มันคุ้มค่าที่สุด มีหูมีตา มีจมูก มีปากอะไรก็ฟังสิ่งดีๆ อ่านสิ่งดีๆนะคะ พูดสิ่งดีๆ ฝึกจิตฝึกใจ <laughs> อย่างเงี้ยเพิ่มศักยภาพในตัวคุณ แล้วคุณจะดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดเงิน ดึงดูดโอกาสเข้ามาในชีวิตเอง ถ้าคุณเชื่อแล้วคุณแบบรักตัวเอง คุณมีทั้งความรักตัวเอง มีทั้งความอดทน มีทั้งความเชื่อมั่น มีทั้งอะไรหลายๆอย่างแล้วอะโอกาสมันก็จะไม่หลุดลอยไปง่ายๆเนาะ ส่วนใครที่สนใจ Pre-order My Selfie อะ ใครที่แบบใช้วิธีการก้าวข้ามอุปสรรคของตัวเองยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีครูกิกกี้นะ บ๊ายบาย